สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการสอนทาสีเจลนะคะ กับแบรนด์ sirimongkol nail โดยครูพิชชี่สอนทำเล็บนะคะ วันนี้นะคะเรามาใช้ buff นะคะ ในการเตรียมหน้าเล็บนะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้าอยู่บนหน้าเล็บจริง ก็แนะนำว่าให้ดุนหนังหรือดันหนังก่อนนะคะ ให้ครบทั้ง 10 เล็บเลยนะคะ แล้วก็ใช้ buff นะคะฝั่งหยาบนะคะ มาตะไบหน้าเล็บนะคะ หรือเคลียร์หน้าเล็บไปในทางเดียวกันนะคะ เพื่อลดความมันของหน้าเล็บลูกค้านะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ปัดฝุ่นเช็ด cleanser ให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะคือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทา primer หรือ pH Bond ซึ่งมาในขวดเดียวกันเลย เป็นแบรนด์เดียวที่แบบ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากนะคะ คือเราสามารถมีแค่ pH Bond กับ Primer ในขวดเดียวแล้วเราก็สามารถทาได้บนหน้าเล็บจริงได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการ ไล่ความชื้นกันเชื้อรานะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะคะ สีให้อยู่ทนนานยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราทา pH Bond และ Primer ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทาเบสกันนะคะทุกคน หลังจากที่เราทาเบสแล้วนะคะ เราก็จะมาอบ 30 วินาทีนะคะ ทุกคนสามารถดูวิธีการทาเบสนะคะ ตาม แบบของครูพิชชี่ได้เลยนะคะ เราก็จะใช้เบสของแบรนด์ sirimongkol nail นะคะ ในการทา ลงไปเลยนะคะ ซึ่งในแบรนด์นะคะมีลายสินค้ามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบสธรรมดาหรือ rubber base นะคะ หรือ care gel นะคะ rubber base กับ care gel จะช่วยในการเสริมหน้าเล็บนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูก็จะมาทำให้ดูด้วยนะคะทุกคน การทาเบสนะคะ เราก็จะทาให้โค้ง ให้เข้าโค้งเล็บนะคะ ให้สวยงามนะคะ เพื่อเวลาที่เราทาสีเนี่ยก็จะเกิดความสวยงามตามกันไปนะคะ วันนี้นะคะครูจะใช้เป็นสี Reflective Disco Gel เบอร์ 2 นะคะ จะออกแนวคล้ายๆกับ สีแฟลชแล้วก็จะมีเลื่อมๆสีชมพูนะคะทุกคน สีนี้นะคะเราสามารถที่จะ แนะนำลูกค้าได้นะคะว่าเป็นสีที่ ทาง่ายๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เข้ากับได้ทุกงานนะคะ แล้วก็เวลาตอนกลางคืนเนี่ยแสงไฟจะสวยมากนะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะครูต้องขออภัยด้วยที่ลืมเปิดแฟลชให้ทุกคนดูนะคะ แล้วประเด็นคือสีเจลแบรนด์ sirimongkol nail นะคะ สามารถทาได้ง่ายๆมากนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะคะ ในสีเจลแบรนด์ sirimongkol nail เนี่ยนะคะ จะมีเขาเรียกนะ มีสีเจลหลากหลายแบบหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเจลพื้นธรรมดานะคะ สี Reflective นะคะ สี Flash นะคะ แล้วก็สี Cat Eye นะคะทุกคน ใครสนใจแบรนด์สี เขาเรียกลายสีตัวไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทาสีนะคะ ทาสีเราจะทา2รอบ อบรอบละ 60 วินาทีนะคะ เพื่อความแน่นของสีนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ เวลาทาก็ค่อยๆทานะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นคลื่นนะคะทุกคน นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเหลือบชมพูเหลือบเงินนะคะ ตัวนี้เป็น Reflective Disco Gel เบอร์ 2 นะคะทุกคน หลังจากที่เราทาสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ Top Coat นะคะ คลุมปิดงานนะคะทุกคน เพื่อให้เกิดความเงานะคะ Top Coat ตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้งานของเราเนี่ยเงาสวย มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกนะ เวลาเราจับไปแล้วนะคะ มันก็จะลื่นๆนะคะ ไม่เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ เพราะว่าการที่ทา top coat เนี่ยจะทำให้งานเราเงาสวย เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทาสีเจลที่ช่างทุกคนห้ามลืมหรือมือใหม่นะคะ ห้ามลืมในการทาเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน บอกได้เลยว่างานดีงานสวยด้วย top coat นะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ แล้วครูก็จะมาทวนนะคะ ว่าวันนี้ครูทาอะไรไปบ้าง ตัวแรกนะคะ จะเป็น primer กับ pH นะคะ ในขวดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็น base coat นะคะ อบ 30 วินาทีนะคะ ต่อไปเป็นสีนะคะ อบ 60 วินาทีนะคะ หรือบางคนสะดวกอบ 30 ถึง 60 ก็ได้ แต่เพื่อความแห้งก็แนะนำอบ 60 นะคะ ตัวสุดท้ายก็เป็น top coat นะคะ อบ 60 วินาทีนะคะทุกคน นี่นะคะผลงานนะคะที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทำคลิปนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ sirimongkol nail ให้ดูอีกนะคะ